ยูกินปูอัดไหม นี่ แม่แม่เอาปูอัดมาให้ ว้าว ค่อยๆลง ค่อยๆลง เออพี่บีมเอามาให้ ครับก่อนครับ ครับรอรอครับหอมฮักตัวเองหอมฮักใหม่เหรอ หอมฮักใหม่ หอมฮัก จะเอาไหม เอาไหม เอาหอมฮักก่อน หอมฮักก่อน
นี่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 
อืมอันนี้ล่ะ อืม อันนี้ล่ะ อืม อ่า อาจีน ได้ห้องเออได้ของแล้วนางก็กลับห้องนะคะ เข้าห้อง ยุดูอะไรอ่ะฮะ ทำไมไม่กินข้างนอกอ่ะ
กินที่ไหน เรากินแค่นี้อ่ะ
โอ้ย <laughs> นางมีความเป็นส่วนตัวสูง
อร่อยเสียเลย
กินเองได้เหรอ แกะให้ไหม เออ แกะ อ่ะ แกะ อืม อืม พี่พี่แกะ
งอนแล้วเนี่ย
อ๋อ ให้ป้าให้ป้าบีมแกะ
อืม อืมไม่มีแกะ
อร่อย อร่อยไหมครับ
เปิดไฟ ถ้าคิดตัว อ๋อน่าถูกเลย
เออ เอา